ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักในเรื่องราวของความรักนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนแห่งวาเลนไทน์เราจะมาดูกันว่าเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยในเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือคนที่ยังไม่มีคู่ครองนะครับกลุ่มที่สองคือคนที่มีแฟนแล้วนะครับคนที่มีคู่ครองแล้วส่วนกลุ่มที่สามจะเป็นผู้ที่แบบแต่งงานไปแล้วนะครับเราจะดูกันว่าสามกลุ่มนี้เนี่ยในเรื่องของความรักในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่กลุ่มหนึ่งนะครับคนที่ยังไม่มีคู่ครองว่าจะมีโอกาสได้เจอคู่ครองไหมนะครับสำหรับเดือนนี้หมายถึงว่าความรักของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอืมเปิดหัวมาก็ดีอยู่นะครับมีโอกาสได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ถามว่าดีไหมผมว่าก็ดีนะท้าวเวสสุวรรณนะครับเพียงแต่ว่าใบนี้เนี่ยบางทีเอ่อให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่ว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีคู่ครองหรือว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่ว่าจะได้รับข่าวจะได้รับข่าวคราวในเรื่องของการที่ว่าวุ่นวายกับการที่ว่ามีคนมาปรึกษาในเรื่องของเอ่อปัญหาชู้สาวอะไรพวกนี้ด้วยก็ได้นะครับซึ่งถามว่าดีไหมผมมองว่าก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตรงนี้คุณจะเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาได้นะครับกับคู่ครองคนรักถามว่าตัวเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่เราชอบอะเราก็จะทุ่มเททั้งกายและใจนะครับนะแต่ว่าตัวเราจะชอบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับหากได้ตกลงปรงใจแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราก็แสดงอย่างเต็มที่อ่ะเหมือนกับว่าเราก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมมองว่าก็จะดีกว่านะครับอย่าเพิ่งรีบใจร้อนมากจนเกินไปนะมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราชอบแล้วเราก็จะแสดงออกแบบชัดเจนนะนะครับถ้าเกิดไม่ชอบคุณก็จะแสดงออกชัดเจนว่าคุณก็ไม่ค่อยชอบนะ ดีเวลาดีก็จะดีใจหายวะเวลาไม่ดีก็จะไม่ดีเลยนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะครับพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดี นะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องไปยุ่งกับคนที่เขามีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยผมมองว่าก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าคู่ครองหรือว่าคนที่เข้ามาผมมองว่าก็มีเป็นมีโอกาสที่ว่าจะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนสูงอายุคนที่เขามีวุฒิภาวะที่โตกว่าเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อความสัมพันธ์ของเรามีมีเกณฑ์ที่จะพัฒนา ความสัมพันธ์ไหมนะครับในเดือนนี้นะสำหรับท่านใดที่มีเล็งๆอยู่นะครับความสัมพันธ์จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมผมมองว่าก็ยังไปได้เรื่อยๆอย่าไปคาดหวังมากจนเกินไปนะครับอย่าไปคาดหวังมากจนเกินไปมันเหมือนกับว่าบางทีคุณกดดันตัวเองมากจนเกินไปอะนะครับนะให้ทำใจให้สบายๆครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ในเรื่องของความรักอาจจะต้องแสดงออกมากกว่านี้นะครับแสดงออกมากกว่านี้ผมมองว่าคุณก็ยังเชียงชิวๆอยู่ยังสมหวังไหมผมว่าก็ มีใบนี้เข้ามาผมยังไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับมันถ้าเกิดคบไปมันเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสที่จะผิดพลาดอะผมอยากจะให้อยู่นิ่งๆไปก่อนนะครับสำหรับเดือนนี้นะแต่ผมมองว่าคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ดีนะครับเรามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามดีแต่ว่าบางทีเราเนี่ยหมกมุ่นในเรื่องของกามอารมณ์มากไปหน่อยนะครับนะเราก็เป็นคนที่เอาใจเก่งประจบสอพอนะครับมีเสน่ห์มัดใจเพศตรงข้ามได้ดีฝั่งตรงข้ามก็อาจจะลุ่มหลงเราได้แต่ว่ามันก็จะเป็นความสุขแบบประเดี๋ยวประดาวอะนะครับนะแต่ว่าถามว่าดีไหมมันอยู่ที่คุณมากกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันต่อตรงนี้จากคำถามเราถามว่า เอ่อมีคู่ครอง แล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมผมมองว่าก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องแสดงออกมากกว่านี้ถึงจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดคุณไม่ค่อยได้แสดงออกผมมองว่าก็เหมือนกับว่าเราไปวิ่งคว้าน้ำเหลวอยู่เรื่อยๆแล้วบางทีคุณก็คาดหวังกับคู่ครองคนรักมากจนเกินไปนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหมผมว่าก็มีอยู่นะเพราะว่าตัวเราค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ผมมองว่ายังไงก็ยังไงก็โอเคแต่ว่าอยู่ไปด้วยแล้วคุณจะเบื่อหรือเปล่านะครับ นะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งตัวเลือกเนี่ยเราควรเลือกทางไหนดีนะครับ นะเลือกทางไหนดี ตรงนี้ผมมองว่าก็ยังเลือกไม่ได้ฮะยังมีโอกาสลังเลอยู่นะครับดีทั้งคู่อีกคนนึงก็ใจดีอีกคนนึงก็ดู ดูแบบสามารถช่วยเหลือเราได้ดีนะครับน่าจะยังเลือกไม่ได้ฮะถ้าจากตรงนี้นะครับอ่ามาต่อกับคนที่มีคู่ครองแล้วนะครับนะมีแฟนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มแต่งงานกันหรือว่ายังอยู่ในในขั้นที่คบกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักของเราในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ในเดือนนี้เป็นพระแม่คงคานะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเสียเงินเสียทองไปกับในเรื่องของ ในเรื่องของการซื้อของให้กันอย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นไปได้ นะครับแต่ถามว่ายังดีอยู่ไหมผมว่าก็ยังไปได้เรื่อยๆครับในเรื่องของความรักนะ ยังไปได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหากันผมก็อยากจะให้เอ่อปล่อยวางบ้างนะครับอย่าเก็บมาคิดมากจนเกินไปแล้วก็พยายามให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ มันเหมือนกับว่าเราชอบคบหาเพื่อนฝูงค่อนข้างที่จะเยอะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการที่ว่าเอ่อเดินทางไปหาเพื่อนฝูงอยู่กับเพื่อนฝูงมากจนเกินไปโดยที่ไม่สนใจคู่ครองคนรักด้วยก็ได้นะครับ ความรักก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่ว่าเอ่ออยู่กันแบบยังไม่ค่อยเปิดเผยนะครับอยู่กันแบบลับๆนะ ก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถามว่ามันไปได้เรื่อยๆไหมผมว่าก็ไปได้เรื่อยๆนะครับอาจจะอยู่กันเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทองด้วยก็ได้นะครับอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาประกอบแต่ถามว่ายังโอเคอยู่ไหมผมว่าโอเคนะคุณไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปนะครับ แล้ววาเลนไทน์ในเดือนนี้หรือว่าความรักในเดือนนี้เนี่ย จะมีเซอร์ไพรส์อะไรมาหรือว่ามีสิ่งอะไรที่เราจะต้องระมัดระวังไหมนะครับสำหรับเดือนนี้ อืมไม่น่าจะมีอะไรที่จะต้องระวัง แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ระวังเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่ว่าเอ่อมีปัญหาในเรื่องของการท้องก่อนแต่งนะครับมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเนี่ยผมมองว่าอยากจะให้ป้องกันไว้ให้ดีนะครับถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรนะ ถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีบุตรได้นะครับในเรื่องของเพศสัมพันธ์นะก็พยายามดูกันให้ดีนะครับท่านใดที่ยังไม่พร้อมก็ ควรป้องกันไว้นะครับส่วนท่านใดที่พร้อมแล้วผมมองว่าก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีบุตรหลานหรือว่ามีลูกได้นะครับในในเดือนนี้นะคุณกับคู่ครองคนรักก็ค่อนข้างที่จะหวานแหววกันดีฮะสำหรับเดือนนี้นะครับเวลารักใครรักจริงนะครับทุ่มเทเต็มที่นะแสดงออกได้อย่างเต็มที่เลยครับนะในเรื่องของความรักส่วนผู้ที่มีคู่ครองอยู่แล้วแล้วก็มีครอบครัวแล้วนะครับมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเดือนนี้ยังค่อนข้างที่จะสวิงฮะขึ้นอยู่กับผู้หลัก เขาเรียกว่าไงผู้ขึ้นอยู่กับผู้ชายก็เป็นส่วนใหญ่นะครับขึ้นอยู่กับผู้ชายก็เป็นส่วนใหญ่ผู้ชายจะค่อนข้างที่จะเอาแต่อารมณ์นะครับและตัวเราเองก็ค่อนข้างที่จะขี้งอนนะแต่ทุกสิ่งทุกแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดคุณหันหน้าเข้าคุยกันผมมองว่ามันก็ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่นะครับยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่แต่อยากจะให้ลดในเรื่องของความน้อยใจขี้น้อยใจมากจนเกินไปลดลงมาแล้วก็การเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ความรักอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ หรือว่าจะมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของความรักของคุณก็ได้นะ นะครับ แต่ว่า ให้ดำเนินแนวตามแนวทางที่ถูกต้องนะครับตามคำนองคองธรรมอ่ะ ถ้าถ้าเกิดคุณคุณมีคู่แล้วอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ได้ ไม่ได้ผิดศีลธรรมผมมองว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะคู่ครองคนรักค่อนข้างที่จะเยอะถึงว่าบางทีเราอาจจะแต่งงานล่าช้าไปแต่ก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนะครับ นะส่วนท่านที่เจ้าชู้อยู่ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังนะครับจะประสบปัญหาในเรื่องของความรัก นะครับ แล้ว เอ่อมีอะไรที่จะต้องกังวลไหมกับเรื่องความรักของเรานะครับ มีอะไรที่จะต้องกังวลกับเรื่องความรักของของเราไหมใบแรกก็ยังเป็นนางสีดาอยู่ใบที่สองยังเป็นในเรื่องของกุมารทองอยู่ นะครับบางทีเนี่ยเอ่อเรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยนางสีดาผมมองว่าเราค่อนข้างที่จะวิตกกังวลกับเรื่องราวของความรักค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตัวเราก็ถามว่ารักจริงไหมผมว่าก็รักจริงนะนะครับอยู่ด้วยกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันมีปัญหาเข้ามาเนี่ยผมมองว่าอยากจะให้คุณนึกถึงลูกให้เยอะๆนะครับนึกถึงลูกให้เยอะๆนึกถึงลูกเข้าไว้นะถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรกันนะแล้วก็พยายามคุยและเคลียร์ปัญหากันนะครับส่วนใบสุดท้ายเนี่ยพระอรุณเทพบุตรผมมองว่าเอ่อความรักของคุณคุณก็อย่าจำกัดในในอิสรภาพของคู่ครองคนรักมากจนเกินไปนะครับอย่าคิดมากอย่าขี้น้อยใจแล้วก็อย่าจำกัดอิสรภาพกับคู่ครองคนรักมากจนเกินไปคือก็อย่าไปบังคับเขาอะปล่อยให้เขาทำตามสิ่งที่เขาต้องต้องการนะครับนะ แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรครับนะ ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปหน่อยกันว่าในเรื่องของความรักของชาวเมถุนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยรวมนะจะประสบความสำเร็จดีนะครับท่านใดที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนะท่านใดที่มีคู่ ท่านใดที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วก็อย่ากดดันคู่ครองคนรักมากจนเกินไปนะครับนะอย่ากดเคาะอย่ากดดันคู่ครองคนรักมากจนเกินไปแล้วก็โดยโดยส่วนตัวผมมองว่าท่านใดที่มีแฟนอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้แต่งงานนะครับมีลูกนะได้แต่งงานมีงานเลี้ยงงานรื่นเริงนะครับแต่งงานงานแต่งงานคุณก็จะมีความสุขดีนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าอยากมีลูกก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้เพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะกดดันตัวเองมากจนเกินไปนะนะครับแล้วก็ตัวคุณก็ยังมีความสุขดีครับในในเดือนนี้นะเดือนนี้ผมมองว่ายังไงก็ยัง puppy love กันอยู่นะครับแต่ว่าอย่ากดดันคู่ครองคนรักมากจนเกินไปบ้างในบางในบางทีบางจังหวะนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีคู่บางทีก็เหมือนกับว่าคุณเสเพลนะครับ playboy playgirl หมายความว่าคุณก็ยังสนุกสนานกับการใช้ชีวิต ด้วยตัวคนเดียวด้วยก็ได้คุณอยากจะมีตอนไหนก็ได้นะถ้าจากตรงนี้นะครับ โอเคนั้นก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ